เอาละครับ เรือบ่าวแม็ก
เดี๋ยวแม็ก เดี๋ยว
เรือดังของค่าย เอาละครับ ก็จะสู้กันในนามเรือท็อปเจริญเสี่ยอำนาจ
ยังบ่ได้ลองใบนะ
นี่ ใบลงใหม่ๆ เล่นบ่นี่
แม่น ใหม่ๆ จะเบิ่งใบผู้ใดผู้นี้น่ะ
บ่ เอาเลย ใบอยู่หั่นละ เอาละครับ ระหว่างเรือดีเรือดังคู่นี้เขาเคยห้ำหั่นกันมาแล้วครับ ประมาณ 4 ทุ่ม หนึ่ง สอง สาม เอาละเว้ย ใส่กันมาไม่ยั้ง ต่างคนต่างหนี ต่างคนต่างสับ ต่างคนต่างเบียด ต่างคนต่างเบียด
โอ้
เส้นมาแม่
ปิดตำนานเบอร์ 1 บ้านโพนสา
มันบ่มีใบเว้ย เดี๋ยวมึงเอาใบมัน
เออ ได้ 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 ได้
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เอาแล้ว คันเจ้าแล้ว คันเจ้าแล้ว
เอาไหม เอาไหม บ่เป็นหยัง ไอ้เต้าปอนครับ ไอ้เต้าปอน
ผู้ใดแข่งกันไปมา เฮ้ย โอ้ คู่ปรับข่อยตัวนี้
อ้าว เจอแล้วครับคู่นี้ คู่นี้ครับ เต้าปอน
โอ้ สู้ได้อีกหน่อยได้บ่ อ๋อ
เต้าปอนจะพายกับ
จะสู้เด็ก จะสู้
ปอนลงอีก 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 ลงอีก
เขาเคยเป็นคู่แข่งกันมาแล้วนะครับ คู่นี้
หนึ่ง สอง ไป
เอาละเว้ย
เอา
เต้าปอน เอา ต่างคนต่างหนี ต่างคนต่างสับ ต่างคนต่างเบียด
ไหลไป ไหลไป เอา
เอา เส้นชัย
สู้ลำส้มไม่ได้นะครับ
ไอ้เต้าขุมตาเขียวครับเที่ยวนี้
เบียดสู้เขาบ่ได้อะ เขากุบเดียวอะ
ไอ้เต้า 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 นี่พอไปดีเห็นไหม
เปิดบ่นี่
ถ้าไอ้บอลแรงแต่กับบ่แพ้เด็กน้อยเด้
เต้าปอน ไอ้เต้าปอนก็เสร็จไปแล้วหนึ่งเที่ยว
เอาใบอัน
สิบเที่ยวแล้วเหรอ
มันเจ้าบ่
เต้าปอนนาวา เอาใส่กันอีก สู้กันอีก
เดี๋ยว เดี๋ยว กินไปใส่อันวงกี
หนึ่ง สอง สาม ไปแล้วโว้ย ตั้งเปิดไม้พาแรงแซงหนีเข้า เข้า
เหยียบฟังงามได้ลงนะครับ
ตึก อันนี้อู่เรือช่างตั๊ก ซึ่งเป็นเรือดำน้ำ ช่าง เจ้าเห็นมาไหม เรือดำน้ำประยุทธ์ไว้
มักได้เฮือนลำแม่กีฬาเลี้ยวงามขนาด
ไอ้เต้า
ทำมาหาลอย
เนื้อ
แลกกับลำม่วงไป
ฮะ
แลกกับลำม่วงไป
ลำม่วงอะไรกูยาน มึงจะมาเรียกกันหยัง
เป็นไงครับ ตรงอยู่บ่ เดี๋ยวสมัยมันทันก็บ่ได้แล้ว
มันก็มีแน่ล่ะเนาะ จังหวะ
เต้าปอน
โตมันก็สิตั้งแต่
ฮัลโหล
แฮงของเฮือ
ใส่กันใหม่บ่นี่ บ่าวแม็ก บ่าวแม็กสิใส่กับปอว่าแท้ใหม่บ่
เดี๋ยวให้ลองเฮ็ดงาน
มื้อนั้นกับมื้อนี้คนละมื้อ
แม่น
ภาคกลางนะ อันที่มันแล่นเครื่องอะนะ
ตบๆ แล้ว
เฮือแล่น
ลองเฮ็ดตัวนั้นน่ะ แต่ว่าเป็นหางไม้ดีดเบิ่ง ทดลองเฮ็ดเบิ่ง
เอา ปลาวาฬ ปลาวาฬ เอาเฮือออก ปลาวาฬ
แบบเนาะ
8 เซนนับได้ 6 เซนเนี่ย นับได้
ได้เสียเปรียบ ขุงเบิ่งเอาโลด
นับได้ เอา
6 เซนกอดว่าไงปานนี้
เออ เอาแล้วครับ
เบิ่งโลด ความโกง
หมอวัดนะ หมอวัด
กุ๊กกันแพ้เนี่ย
ปลาวาฬเอาเฮือออก
สอง ไป
เอาละเว้ย คู่นี้มันน่าจะได้ดูกล้องแล้ว ต่างคนต่างหนี ต่างคนต่างสับ ต่างคนต่างเบียด ต่างคนต่างเสียด ต่างคนต่างเข้าเส้นชัย
กระดาษออกก่อนนี่น่ะ ฮะ ลำใด บ่เป็นหยัง
เข้ามา เข้ามา เออ ไป
ปล่อยนี่ล่ะ
เอาอีกไป
บ่หลาย บ่หลาย บ่หลาย
เอาลำนึงมันไหล
สูสีบ่ ขอคลิปไว้เด้อ เอาคลิปไว้นำเนี่ย เอาละครับ
ลำไปเบิ่งกันเด้ ลำหนึ่งมันได้ต้น ลำหนึ่งมันได้ปลาย ทั้งโตมันได้ต้นบ่ได้ปลาย
แท้
ได้อยู่ ซุมนี้น่ะ กินเบิดล่ะซุมนี้น่ะ ลองแข่งดูกับต้นกล้า ลองดู สู้ต้นกล้าได้บ่ อ๋อ เดี๋ยวปอนให้ลำแดงแข่งกับต้นกล้าก่อนดู
เอ้า ต้นกล้าท้าชนเบิด ต้นกล้าท้าชนเบิด
มึงสู้เขาบ่ได้ดอกบักปอนน่ะ ต้นกล้าขึ้นอีก ปอลงอีก ปอลงอีก ต้นกล้าแขนสั้น ลงอีกหน่อยหนึ่ง อีก อีก พอ หนึ่ง สอง ไป
เอาละเว้ย เรือดี ต้นกล้านาวา ต้นกล้านาวา ปอนไปมาแล้ว ปอนไปมาแล้ว เข้าเส้นชัย
ขนาดบอกก่อนเขาดิ้นน่ะ
นิดเดียว นิดเดียว หมอนับ
หนึ่ง สอง ไป
เอาละโว้ย เรือดีพญาเทพนรสิงห์ 88 เทพนรสิงห์ 88 เข้าเส้นชัย
เอานรสิงห์